นั่งสบายสบาย หลับตาเบาๆ ให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเบา รู้สึกสบาย ใบหน้ายิ้มยิ้มมีความสุข สมองโล่งเบาสบาย ผ่อนคลาย ใจเบา ผ่อนคลาย อยู่กับลมหายใจของตนเอง ลมหายใจเข้า รู้สึกเบา สบาย ลมหายใจออก รู้สึกโล่ง เบา สบาย ลองนึกภาพ ที่เป็นความสุข ที่เราอยากให้ภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา วันนี้ ครูจะพาทุกคน ไป รับของขวัญ บางอย่าง ให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังยืนอยู่ที่ ธนาคารแห่งหนึ่ง แล้วกำลังเขียน เอกสารการรับเงิน ที่เป็นเงินของเรา ที่เราได้นำสลากลอตเตอรี่ ไปขึ้นรางวัลที่ธนาคารแห่งหนึ่ง เขียนชื่อของตนเอง ชื่อนามสกุล ตรงตำแหน่งที่เขาให้เราเซ็นชื่อรับเงิน ผู้รับเงิน ให้เห็น ชื่อของเราชัดเจนว่าเรารับเงิน ยอดเงินจำนวนเท่าไหร่ เห็นภาพที่เรายื่นสลาก พร้อมกับบัตรประชาชนของเรา แล้วพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับเรื่อง เงิน และ สลากที่เราถูกรางวัล ลองนึกภาพดูนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ